ตอนนี้ขอกล่าวตานพ่อเป็นหางพ่อเป็นคนพ่อเป็นถง พ่อเป็นไทยกระต่ายแงนดอกเลือแงน แงกันทอนเดินหลวงเท่า ตอนเน้นจ้าบอกสั่ง ในตอนนี้กำลังไก่หอดบอนสร้างให้สากำดอกไฟเมว ก้าวถึงเมียผู้พิงแก้ว ผู้ที่สื่อว่าใจทองนั่งตึกตองนอกขวัญคิดเรื่องที่จนดอกจำให้ ไผพากันจนเทพวเมียทั้งคู่ดูหักจนลื่นบ้านแต่ปานนั้นก็บ่รวย โอ้ยซื้อว่าโชคบ่ช่วยหรือเทโทษดวงชะตา ก็ยังเป็นปัญหาบ่อาจหวนให้เห็นพอง โอ้ยเด็ดน้อง เป็นอย่างน้อมันเป็นคอทั้งเป็นคอ แม่นอย่างน้อมันเป็นคอทั้งเป็นคอเป็นแค้วทั้งเป็นป่องเป็นแป้วเป็นตาแหกเป็นเขตคันนับบ่เข็นมันดอกบอนหอมโอ้ยคิดอยากหูหมดหมู่พร้อมซ้อมเบิ่งให้ถึงทองให้ถึงดองให้ถึงปูปูบักหอยซิวกุ้ง โอ้ยปุลไพสูงเพียงฟาดหน้าภาพคนพ้นทุกกำไพขอดโอโยกะวังทิมจูขี้ดินนับ อยากหูเย้าอยากหูกินหมองมันมินนมปลาย ขันไฟผวดนั้นผ้าเป็นคนถูกอังละทมห่มเอา ลืมเม่น นั่นผ้าไข่ผัวจนจรอันมอนมีน โอ้ยกาไข่งูตลอดสิ้นสาแล้วจังสิวัง จบจากคำที่เอ่ยอ้างคิดเห็นวางที่เทศถามจึงนำเอากุดโตไก่บักไม้ที่ห่างโกน เอ๊คำนี้เนาะ ตั้งแต่อยู่รวมทุกข์รวมสุขกับผัวก็ตั้งว่าหกสิบกว่าปี เปียงบ่ห่างบ่มีน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเออผู้ขากับเท่าเงินกับว่าเป็นคนฉี่ทีตัว เออหลังจากหอดย่ำตกกาสมัยตะกี้ไปรับจ้างเออถอนกาหรือว่าลกกาก็ได้ร้อยละร้อยอยู่ดิ เออย่ำเกี่ยวก็ไปเกี่ยวอยู่ตกย่ำตัดอ้อยก็ไปตัดอ้อยเออสิบมัดเออก็บาทหนึ่งก็ได้อยู่ได้ละแต่ว่ามันเป็นอย่างจังบ่ร่ำจังบ่รวยมันเป็นน้ำผู้ใดอีหลีเนาะนี่เนาะ แม่นสิเป็นน้ำผู้ขาหรือว่าเป็นน้ำผัวเออพอปู่เพิ่นตายไปแล้วละเจ็ดสิบกว่าปีจำได้อยู่พอสิลูกความอีลาว่าสั้นคันเอาผัวกับผู้ใด เอออยู่น้ำกันแล้วสี่ซาห้าสิบปีบ่ร่ำบ่รวยนั่นคันมึงจักรู้ว่าไผผ้าทุกข์ผ้ายากนั่น ให้มึงเอาไก่เด้อโดยเฉพาะไก่บักโจนหางกุดจังสิเสียงไทยได้ขาซะแล้วก็มาแยกมาแบ่งเป็นสองหมกเออหมกหนึ่งดูกกับขนหมกหนึ่งหนังกับเนื้อเด้ออีลาว่าสั้นบ้าบ้าบ้า คิดแต่ก็สมาสะดุดใจปับ พอกับพ่อโทษผัวดอกละบ้าหรือว่าเป็นน้ำข่อยเออก็มีไก่ตัวหนึ่งอยู่พอดีเลี้ยงคำทุกคำยากกันเออขึ้นเงี้ยของกับอะไรมันดอกมันประสงค์หมูอาหารบ้า คันสิเอาไก่ผู้อื่นก็สิถือจับสะดอกหัว เออออกไปทงแล้วเลี้ยวน้ำกลนตะพักใบพักใบผาอีโป้สองผืนผืนหนึ่งขาดหัวผืนหนึ่งเออเน็บกระเตี้ยวแบกปักจกโอ้ยเห็นผัวยังไปกระซะมันสงสารสมเพชเถอะเนาะเนาะ บ้าในฐานะว่าจากลูกความจริงถ้าบ่ทำก็คือสิบลูต้องเฮ็ดต้องทำเสียงทำนายเบิ่งกันนาจังได๋สิเป็นบาปเป็นกรรมกสิเคาะโทษขอโพยขออภัยที่หลังดอกสำหรับไก่บักโจรนั่นนะเอ้า ในตอนนี้ นะ พ่อแม่ เอ้ยจบจากคำที่เอ่ยอ้าง เห็นวางที่เทศธรรมจังนำเอากุดโตไก่บักไม้ที่ห่างคน มาเสียงบุญคำสั่งเตปังลังเอ้ยขังก่อน เก่า โอ้ยเพื่อให้หูเงินเข้า ได้ผ้าให้ยากแค้นเหตุที่ทุกข์ยากแค้น มันแม่นมันย้อนไผหวาแม่นสามีหรือพันยาเป็นผู้พาจนจริง จึงวอนวิ่งอิน ทั้งฟ้า เทวดาไข่แล ศน์ลำโอ้ยข้าสิทำเสียงคอสิหาบันละบอนจนนะโอ้ยสิขาไก่บักโจรแล้วบงออกเป็นสองหมกหมกหนึ่งโดกกับผลเอาใส่ปนเรื่องล้วน ส่วนหมกสองเป็นหนังเนื้อผสมกันป้าปนอยู่ ขั้นผู้ผัวพาทกไร บัดเล่า คงจาก ขอให้ผัวผู้ขา จึงจิบถึกหมกคนเนเดอ คันผู้นั้นพาจนในถึกหมกหนังเนื้อ เสื้อไปผมฟาดเทวดาบันดลซอยโอ้ยเมื่อหมกเสร็จเรียบร้อยสิเอาตั้งเป็นคู่เคียง เอออันนี้เป็นทองเหตุเรื่องข้าได้เสียงอธิษฐานโปรดจงลิงเร่งยาน ส่องลงมาทางใต้ โอ้ยฟ้าไผ่ผ้ากันจนมองไม่อันทั้งจนปนจนอันของโยยกา ให้หูเรียบร้อยตามที่ไฟประสงค์ เมื่อพ้นวันหมอกจงจึงเบาต่อกุดโต โอ้ว่าคำเอ้ยคำอย่าใส่กำน้ำตรง เฮาสิปลองแปลงตั้งทำการที่ทานเสียง เพื่อให้หูหอมเบื้องอันเป็นของให้จงฟัง กลางขึ้นมาเจ้านั้นเคยขันสันกองสนั่นเตือนปลุกให้ตนเฮากลับโลกตื่นขึ้นมาแต่ยังเศร้า เจ้า นั้นมีพระคุณเกือทั้งสอง จังเต็ม โอ้ยเทือที่แม่เขาสิข้าให้ตายเนียนอย่าบันไว้ ชีวิตเจ้านั้นบ่ได้มี คุณค่าเหลือประมาณเขาว่าสัตว์เดียรัจฉานต่ำซ้ำตะกุลต่อย เฮาบ่ค่อยสิเห็นพร้อมนำเขาเลยเบ้าตาม โอ้ยเป็นว่าเจ้าสิเด้อขึ้นเฮือนบ้านสิบ่ติง โอ้ยจนว่าตนเจ้านี่ประสงค์หมู่พวกแนวกินเพื่อประทังเทเวน แห่งเจ้าของเอาไว้ สัตว์เหล่าใดก็โดยดาบพุทโธธรรมในเอื้อน มี ชีวิตย้อนอาหารถ้าหากขาดเหงื่อโยดทองต้องตายเมียนยังบ่เหลือ โอ้ยเด็ดน้อย เขาขาเจ้า เพื่อที่เอาหนังเนื้อพร้อมกระดูกทั้งคนไว้ เป็นสิ่งไทยความจนด้วยช่วยเอาสีเดิน อาภัยเด้อ อาภัยเด้อเขานี้มันจำเป็นอีหลี จึงได้พลานชีพกัน บาปอย่าเขียนเป็นยากันอีกกำต้องอย่าได้ มี โอ้ยจมในเพียงซ้ำนี้ก็ในโศกโศกกาคาเด็กความน้อจำใจ จนไกลไต่ไม้เมียนเพียนจัดการไปตามสิ้นปณิธานที่ตั้งใส่ แบ่งออกหกบอกไว้ก็เลยหนึ่งดังประสงค์ โอ้ยปงออกมาแล้วตั้งเขี้ยมคู่ไว้เพียงกันขั้นไฟพวกกลับมาสิบอกจ่าจงเบา ว่าเท่าเอ้ยเท่าเอ้ยนั่นเด้อคือแนวกินกับเขา ให้เอามา เฝ้ากิน หาเล้าหยิบดู ดูกลางสิไขอ่างบอกเรื่องมัน ถือกกนังเนื้อนั่นก็สร้างได้ไขจากหาวนทางปากันเสียงดวงไปตามพื้นนะโอ้ยเป็นสิปืนของเขาโบราณเฮา เพิ่นบอกกล่าว โอ้ยเพื่อไขหูแจ้งข่าว กาสิปายาดังบ่ฟังอ่าง เม ไฟ พวง เงียบเมีย อ